ค่ะอ่าน้องพีพี เอาประโยคที่พูดเมื่อกี้ก่อนเปิด
พี่ไม่พี่ไม่เชื่อ
อุ้ยอะไรมันที่กลับมาก่อน
พี่ไม่มันไม่จริง
ไม่จริงอะไรอะไรไม่จริงอะไรโสดอะไรยังไง
ความโสดไม่มีอยู่จริงเหรอเออความโสดไม่มีอยู่จริงเหรอ
เออ
ไม่หนูก็พูดไปเรื่อยไงหนูก็พูดไปเรื่อย
อ๋อ test ไมค์ใช่ไหม
test เป็นการ test ไมค์ครับผม
อ่า ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวจะได้กลับมาขึ้นเวทีปลายสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างอ่ะโชว์ของเราที่จะมีพี่เป๊กแล้วก็มีพี่กระแตด้วย
ครับ ครับผมก็ดีใจมากๆครับเหมือนทางแม่ปุ้ยครับผมเขาก็ติดต่อมาผ่านทางผู้จัดการพีอะไรเงี้ยว่าอยากให้พี่ไปโชว์รอบ
ค่ะ
final อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเรายินดีอยู่แล้วก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่เคยพูดตั้งแต่ตอนแบบสองปีก่อนอะไรเงี้ยอยู่แล้วว่าแบบเออถ้าเรามีโอกาสเราก็อยากไปเวทีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วแบบมันเหมือนแบบกลับมาอีกครั้งก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเอออาจจะแบบไม่ได้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาอีกครั้งแล้วแบบเออมันยังไง
ครับ ดีใจครับดีใจก็ก่อนหน้านี้ที่เป็นอันนั้นก็จะเป็นอีกอีก part หนึ่งแยกไปก็จะไม่เกี่ยวกับ
อีก part หนึ่งใช่ใช่
part นี้นะครับผม part นี้ก็จะเป็น
อ่า
part การแข่งขันแบบ
ใช่
ปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะพี่ตัวเพลงพี่ก็ดูแล้วดูอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
รอบนี้ก็เหมือนแบบ ได้ไปลุ้นกับทุกคนด้วยหน้างานเลย
เออ
เตรียมอะไรไปโชว์ก่อน
เออโชว์ของพี่จะเป็นยังไงบ้าง
โชว์
<laughs> ก็เป็นเป็นเป็นเพลงใหม่แล้วกันที่ไม่เคยร้องอะไรเงี้ยคิดว่าแฟนๆนางงามทุกคนน่าจะชอบเพลงนี้กันอยู่แล้ว
แพ้ อ่า
เป็นเซอร์ไพรส์สักกันเลยไปรอดูในโชว์ก็ได้ครับ
จะมีโชว์แบบ collab กับคนอื่นไหมหรือว่าเป็นโชว์เดี่ยวหรือว่าอะไรกันพีพี
เออ collab กันไหม
ตอนนี้เราส่งเอ่อคนไปรับเสื้อผ้าเราแล้วที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
อ๋อ เพราะว่าพี่กระแตเขาก็แบบมาเบอร์แรงเราก็จะแบบไม่ได้
มาเต็ม เรายอมไม่ได้แต่เราเต้นถ้าเขาไม่ได้
เออ
เออแต่ได้ได้ยินพีพีร้องเพลงลูกทุ่งไหม
เคยเคยเคยฟังเพลงพี่กระแตครับผมเออ
เออ
โอเคเอาอ่าเรื่อง fan meeting แล้วกันเนาะก่อนหน้านี้ที่เราแบบว่าไป
ครับ
ในอีกหลายๆประเทศค่ะเป็นยังไง
ครับผม ก็ตอนนี้มีทั้งหมดเพิ่มอีกประมาณสี่ที่สี่สถานที่นะครับผม
สี่เมืองสี่เมือง
สี่เมืองก็จะมีโอซาก้านะครับมีโตเกียว
ค่ะ อืม
มีที่โซลแล้วก็มีมะนิลานะครับผมก็เป็น บี เค พี พี Asia Fan Meeting ครับ ก็ครับ
เอาพี่ก่อนพี่ก่อนลูก
อ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวไว้กับบิวกิ้นครับผม
จะเป็นรามที่ครั้งสุดท้ายของของสำหรับทัวร์เอเชียหรือเปล่าสำหรับแฟนนี้
ยังครับยังจริงๆก็จะมีอีกอันนี้ก็จะเป็นแค่เฟสสองนะครับเฟสสองครับผมก็เดี๋ยวก็จะมีอีกในอนาคตหน้าๆครับ
แต่ว่า
มันอาจจะเป็นแบบแฟนที่แบบได้มาจากต่อยอดจากการที่เราไปเทศกาลดนตรีที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยไหมที่แบบว่าเขาเรียกร้องแบบอยากจะเห็นแบบเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าจริงๆแฟนๆแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็น่าจะมีกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เอ่อคิดว่ามาจากแฟนๆที่ไปดูตรงนั้นไหมก็อาจจะมีบางส่วนมาด้วยครับผมคิดว่าน่าจะได้เจอทุกคนพร้อมๆกันครับ
อ่า อืม ตาราง ลงวันอะไรอย่างนี้ยากไหมคะทั้งเราทั้งพี่บิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ย
บิวกิ้นเขาแบบฮอตไงช่วงเนี้ยเขาก็ไม่ค่อยมีคิวให้หนู
เออ อุ้ย นี่คือน้อยใจ
อะไรนะฮะ
น้อยใจ
ไม่น้อยใจหรอก
อ่า
พูดเฉยๆ
อ่า
ฝากบอกเขาด้วยแล้วกันนะ
อ่าแต่ช่วงนี้เจอกันบ้างหรือยังก่อน
เอารถไปคืนเขาแล้วครับ
เอาจริงเหรอ
เอารถไปคืนเขาแล้ว
อ่าอย่างเงี้ยพูดเรื่องรถแล้วถามเรื่องรถถ้าไม่อยู่จะไปสลับรถกันใช้อ่ะพี่
ก็จริงๆพีพีอยากลองรถของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าวันนั้นแบบเขาอยู่ใกล้ๆพอดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าขับรถมาเปลี่ยนกันได้ไหมขอเอามาลองหน่อยอะไรเงี้ยครับ
คือเรามีแผนเป้าหมายยังไงที่อยากจะลองรถของเขา
คืออยากลอง feeling มากกว่าอยากรู้ว่าแบบเออมันแบบขับยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อยากจะเปลี่ยนรถ
เออค้นลิ้นชักนิดหน่อย
อ่าเจออะไร
อ่าเจออะไร
ก็ไม่เจออะไร
แต่ก็สบายใจที่เราได้แบบเปิด
ครับผม
แต่จริงๆได้ขับไหมที่บอกหลังจากเปลี่ยนรถกันแล้วก็ขี่ไปต่างประเทศเลยนะอะไร
โอ้ ใช่ครับผมขับจริงๆขับไปสองสามรอบเองนะสองรอบเอง
อ่า
ครับผมก็คือขับกลับวันนั้นที่ที่เอามาแล้วก็ขับอีกวันหนึ่งก็น่าจะวันงานที่ที่ได้ไปเจอทุกคน
อ่า สมรรถภาพรถเขาเป็นไง
ก็ดีนะครับแล้วก็เขาก็ดี
เออ
เขาก็บอกอยู่ว่าแบบเหมือนรถเขาก็ เขาก็แบบฝากก็แบบเออใส่ถุงมือด้วยนะขับรถเขาอะไรอย่างเงี้ยเออครับ
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าแบบเหมือนพวงมาลัยเขาทำมาจากหนังอาคันชาร่าไงครับเขาไม่อยากให้มันแบบเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ไม่ได้เกรงอะไรในการขับรถของเรา
เฉยๆอยู่แล้วขูดมาด้วยนิดหน่อย
เออ
อ่า
อ่า
แล้วแล้วแล้วเราเราเปลี่ยนคืนไปแล้วเราเป็นไงบ้างกลับมาแล้วสภาพว่าเราเป็นไงบ้าง
เขาโอเคครับเขาดูแลรถพี่อยู่แล้วครับผมอืมจริงๆพี่ก็ไม่ได้ขูดอะไรเยอะนะมันก็มันอาจจะมีแบบ step บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่ารักไงเขาก็ไม่ว่า
แบบนี้พอได้ลองไปขับแล้วมี plan ไหมไว้เอออะไรอย่างนี้เป็นรุ่นเดียวกันกับเขา
ไม่มีตังค์แบบเขาอะส
อ่า
ิ ต้องให้เขาซื้อให้แล้วล่ะ
เออนั่นแหละต้องขอเขาแล้วล่ะ <laughs> กับกับความสำเร็จอีกก้าวหนึ่ง
ครับ
อ่า brand ambassador ของวาลองเป็นไงบ้างพี่ปีสำหรับ
ครับผม ดีใจครับ
ความสำเร็จอันนี้
ดีใจมากๆครับคือจริงๆโปรเจกต์กับทาง Balenciaga เนี่ยเราคุยกันมาแบบ นานมากๆแล้วอะไรเงี้ยซึ่งตัวแบรนด์ติดต่อมาแบบได้สักครึ่งปีแล้วครับผมแล้วก็สัญญาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยที่จริงเราก็เริ่มไปก่อนที่จะ announce ด้วยนะครับก็เริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วครับ
เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างพี่ในการทำเป็น brand ambassador ให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ดีใจมากกว่าคือจริงๆเตรียมตัวยังไงพี่ว่า เราก็พยายามหาลุคใหม่ๆมั้งครับหมายความว่าเราพยายามนำ Balenciaga มา matching ในแบบที่ที่เป็นตัวเราอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งพี่รู้สึกว่ามันมีความหลากหลายมากในในตัวแบรนด์นี้แล้วก็พี่รู้สึกว่าความพิเศษอะไรหลายๆอย่างแบบ detail หรือว่าสิ่งที่มันอยู่ในในในชุดนั้นอะ story ของมันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันพิเศษมากแล้วก็พอเขาติดต่อมาก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงานกับทาง Balenciaga ครับ
ที่ที่
คนไทยคนแรก
อ่า
คนไทยคนแรกเหรอครับจริงๆพี่ว่า มันมันก็ คือดีใจมากกว่าที่แบบเหมือนเออเขาก็เลือกเราด้วยเขาก็มองเห็นเราด้วยแล้วก็ เราก็คิดว่าแบบจริงๆเหมือนศิลปินไทยหลายๆคนนะครับไม่ใช่แค่พีนะครับหมายหมายความว่าจริงๆแล้วแบบตอนนี้เหมือนคนกลับกลับมาโฟกัสที่แบบตัวแบบศิลปินเมืองไทยเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าแบบเอองานของเราหรือว่าการเป็น T-pop ไม่ว่าจะเป็น T-pop หรือว่างานซีรีส์อะไรเงี้ยความพิเศษต่างๆที่มันรวมอยู่ตรงเนี้ยมันทำให้ ข้ามไปอีกแบบ step หนึ่งแล้วหมายความว่ามันไม่ได้แค่คนในเอเชียแล้วที่ที่เห็นสิ่งนี้เลยให้ให้เกียรติและยอมรับกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยมันลามไปแบบมัน
มันเป็น global แล้ว
ใช่มันไป global แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเออเราดีใจมากๆที่เราเป็นเป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยแล้วกันที่ที่แบบมีส่วนผลักดันตรงนี้ด้วยแล้วก็ทำให้เขาเห็นด้วยครับ
อย่างในเรื่องแฟชั่นแบบนี้หลาย ๆ คนเขาก็เลยให้พีเป็นแรงบันดาลใจเพราะว่าแบบเขาทำให้เขาลุกขึ้นมาแบบกล้าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ดีใจครับดีใจที่เหมือนทุกคนก็ก็ลองเราเป็นแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจริงๆตัวพีเองพีก็รู้สึกว่าสำหรับแฟชั่นสำหรับพีพีก็ยังมองว่ามันคือการที่พี enjoy กับมันหมายความว่าพี่จะใส่ในแบบที่ที่พี่อยากใส่พี่มีชุดที่แบบที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเราเดินออกจากบ้านแล้วเราจะ comfortable ด้วยเราจะรู้สึกว่าแบบเออเรามั่นใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับและสิ่งเนี้ยมันสามารถ inspire คนอื่นได้พี่ก็ดีใจมากๆครับ
อย่างกับ Ballon เองพีมีแนวคิดหรือมีแนวอะไรที่ผสมผสานระหว่างพีพีกับ Ballon ให้เข้าด้วยกันให้เป็น match match เข้าด้วยกันให้เป็นนำเสนอ
เออแบบเรา represent ออกมาแบบเป็นยังไง
ก็พี่ว่าจริงๆมันก็คือชุดอย่างที่บอกครับชุดเขามีหลายหลากหลายมากๆอะไรเงี้ยพี่ว่าเราเลือกในสิ่งที่เราคิดว่าเรามั่นใจที่จะใส่มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็เรามองว่าจริงๆแล้ว Balenciaga เนี่ยมัน มันมี story ที่มันน่าสนใจมากๆไม่ว่าจะ detail ต่างๆอะไรเงี้ยคือบางคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยเสื้อตัวนี้เป็นแบบอุ้ยทำไมมันขาดขาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแบบ detail การทำจริงๆหรือว่าเทคนิคที่จะทำสิ่งเนี้ยมันยากมากๆแล้วก็สิ่งที่เขาทำออกมาได้แบบมันดูแบบน่าค้นหาแล้วมันดูน่าตื่นเต้นมากๆ
หลังจากนี้จะเป็นทางด้านแฟชั่นมากขึ้น เออจะมี
ก็หลายๆด้านนี่แหละครับผมก็จะไปโฟกัสแบบก็เดี๋ยวเดือนหน้ามีเพลงปล่อยด้วยค่ะอ่าต้นเดือนหน้าครับ
การการทำงานกับเขาเนี่ยเดี๋ยวพีพีจะต้องออกไปสู่ global มากขึ้นไม่ไปต่างประเทศไปงานแฟชั่นโชว์ต่าง
ก็จริงๆได้ได้มีโอกาสร่วมงานกันกันแล้วครับผมก็หลังหลังจากที่อย่างภาพที่ทุกคนเห็นที่เป็นภาพ portrait อันนั้นนะครับก็หลังจากที่ดูแฟชั่นโชว์เสร็จเลยพี่ก็ขึ้นไปถ่าย portrait เลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีผลงานออกมาเรื่อยๆกับทาง Balenciaga ครับ
ๆเมื่อกี้พูดถึงมาแล้วเพลงใหม่ที่กำลังจะมายังไงครับสำหรับเพลงพีพี
ครับ ก็เพลงใหม่ที่กำลังจะมาก็จะเป็นเอ่อซิงเกิลที่สามนะครับผมสำหรับในอัลบั้มที่จะเป็นห้า อี พี เป็นหนึ่ง อี พี เอ้ย อี พี ที่มีห้าเพลง
เพลงอ่า
ครับผม
เนี่ยที่เพลงที่สาม
อันนี้ก็จะเป็นเพลงที่สามแล้วครับ
อ่าเพลงนี้จะเป็นยังไงพีพี
ก็จะเป็นเพลงแบบเศร้าๆนิดหน่อย
พอมีเพลงครับต้องหลายคนรุ่นพระเอก เอ็ม วี แล้ว
พระเอก เอ็ม วี เหรอครับ
อ่าพระเอก เอ็มวี
ไปไปรอลุ้นกันก็คนใกล้ๆตัวนั่นแหละครับ
หลายคน
ดิวแล้วเรียบร้อยใช่ไหมพระเอก
ดีลเรียบร้อยถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
หลายหลายคนคาด หลายคนเดาว่าอาจจะเป็นน้องนายอะไรเงี้ย
ใครคือเนอะไม่รู้ปวดหัว
ปวดหัว ปวดหัว ปวดหัวทันที
รอรอติดตามแล้วกันครับผมอยากให้เป็นเซอร์ไพรส์มากกว่าครับ
เพลงเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆในใน อี พี คือพี่ต้องการจะแบบพูดถึงหลาย ๆ มุมมองของตัวพี่เองด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องความรักเรื่องแบบอะไรก็ตามอะไรเงี้ยในชีวิตเรารู้สึกว่าเออมันชีวิตเราคนเรามันก็มีหลาย part อะไรเงี้ยพี่ก็เลยอยากจะเสนอให้ครบทุก part ห้า part นี้ครับ
ก็คือนะ อี พี นี้จะมีห้าห้าอารมณ์เลยห้ามือห้าเพลง
ใช่ก็จะเป็นห้าเพลงห้าลงครับ
นะโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณคร
ขอับคุณครับ
บ
โอเคน้องเก็บ insert แป๊บนึงครับ